สุภาษิตจีนมีกล่าวไว้ว่า รู้เขารู้เรารบร้อยชนะร้อย ดังนั้นกลุ่มเอลียะที่ต้องเดินข้ามแม่น้ำยูเฟรติสจำเป็นต้องรู้ว่าศัตรูเราคือใคร และเราต้องเดินทางสภาวะเช่นไร เราจำเป็นต้องรู้แผนการของพระผู้เป็นเจ้าที่ได้จารึกในประวัติศาสตร์ในพระคัมภีร์ โดยเฉพาะช่วงที่โมเสสและพรรคพวกเดินทางออกจากอียิปต์ข้ามทะเลแดงไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา ไม่ว่าจะเป็นปฐมกาลบทที่ 6 ข้อที่ 2 บุตรแห่งพระเจ้าเอามนุษย์ผู้หญิงเป็นเมีย หรือในบทโยบบทที่ 1 ข้อที่ 6 คำว่าบุตรของพระเจ้าในที่นี้ก็คือทูตสวรรค์อย่างชัดเจน มัทธิวบทที่ 22 ข้อที่ 30 พระเยซูเคยกล่าวไว้ว่าทูตสวรรค์บนสวรรค์ไม่มีการสมรส นั่นก็คือเฉพาะทูตสวรรค์ที่อยู่ในสวรรค์ ปฐมกาลบทที่ 6 ข้อที่ 4 เหล่าทูตสวรรค์ก็ให้กำเนิดพวกเนฟิลิม เนฟิลิมก็คือพวกยักษ์และพวกนั้นอาศัยอยู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา เลวีนิติบทที่ 19 ข้อที่ 19 พระผู้เป็นเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเพาะพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ ดังนั้นเมื่อทูตสวรรค์ลงมาสมสู่กับมนุษย์ พระผู้เป็นเจ้าจึงต้องทำให้น้ำท่วมโลก ล้างสายพันธุ์ยักษ์ให้สิ้นไปจากโลกใบนี้ 1 เปโตรบทที่ 3 ข้อที่ 20 ถึง 21 น้ำบัพติศมาก็เปรียบเสมือนน้ำล้างโลกที่ในยุคของโนอาห์ ในยุคโนอาห์พระผู้เป็นเจ้าได้รับพระวิญญาณของพระองค์กลับคืน มนุษย์จึงมีอายุขัยเพียง 120 ปี เมื่อเทียบเท่าหลายร้อยปีสมัยก่อน และพระเยซูจึงต้องทำการตายแล้วฟื้นคืนชีพ เพื่อที่จะถ่ายพระวิญญาณกลับคืนมาให้เหล่ามนุษย์ และมนุษย์จึงสามารถมีชีวิตชั่วนิรันดร์ เหล่าทูตสวรรค์เพราะความตัณหาจึงลงมาสมสู่กับมนุษย์ผู้หญิงทำให้เกิดพวกฮีโร่และพวกยักษ์อยู่บนโลกใบนี้ แต่พระผู้เป็นเจ้าได้ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปกคลุมหญิงสาวพรหมจารี และให้กำเนิดพระเยซู พระบุตรองค์เดียวที่แท้จริง การดาวิถีบทที่ 13 ข้อที่ 1 ถึง 2 ข้อที่ 21 ข้อที่ 27 ถึง 28 และข้อที่ 32 ถึง 33 ล้วนกล่าวถึงพงศ์พันธุ์ยักษ์ที่ยังไม่ตายหลังจากน้ำท่วมโลกที่อยู่ในดินแดนแห่งพันธสัญญาคานาอัน นั่นก็คือสาเหตุที่พระผู้เป็นเจ้าให้พงศ์พันธุ์ของอับราฮัมไปอยู่ในประเทศอียิปต์กว่า 400 ปี เพื่อได้กองพลกว่า 600,000 ชีวิต บุกเข้าดินแดนแห่งพันธสัญญา แม้พวกเขาได้เห็นฤทธานุภาพของพระผู้เป็นเจ้า ในการเปิดทะเลแดงและถล่มกองทัพอียิปต์อันเกรียงไกรอย่างราบคาบ พวกเขาก็ยังไม่กล้าบุกดินแดนแห่งพันธสัญญา การดาวิถีบทที่ 13 ข้อที่ 33 เมื่อพวกเขาเห็นเหล่ายักษ์ พวกเขาเปรียบเสมือนตัวเองเป็นตั๊กแตน ในประวัติศาสตร์มีการค้นพบเจอซากยักษ์มาแล้ว เช่นยักษ์แห่งคาสเตเนอร์ที่มีความสูงถึง 3.5 เมตร โดยนักมนุษยวิทยาจากฝรั่งเศสจอร์เจอร์เวลชิตดีลาพูนในปี 1890 เช่นเดียวกันในปี 1894 ก็มีหลายสำนักลงพิมพ์ได้ตีพิมพ์ ข่าวมีการค้นพบหัวกะโหลกเส้นรอบวงขนาด 28 31 และ 32 นิ้ว กระดูกมนุษย์เหล่านี้ที่นำส่ง Paris Academy เป็นเผ่าพันธุ์ยักษ์ที่มีความสูงถึง 10-15 ฟุต โจชูวาบทที่ 11 ข้อที่ 21 ถึง 22 โจชูวาได้กำจัดเมืองยักษ์จนหมดสิ้นในดินแดนอิสราเอล เหลือเพียง 3 เมืองเท่านั้น นั่นก็คือเมืองกาซา เมืองกัตและเมืองอัชโดด สายพันธุ์ยักษ์ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียหรือยักษ์ทารก ก็โดนโยชูวาและกองทัพกำจัดจนสิ้นซาก มันจึงไม่แปลกใจที่พระผู้เป็นเจ้าตั้งชื่อพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่มีนามว่าเยซู อีกในหนึ่งก็คือโยชูวาผู้ปราบเมืองยักษ์ และนั่นก็คือสาเหตุหลักที่พงพันธ์ซาร่าต้องได้ครอบครองดินแดนแห่งพันธสัญญา เพราะเป็นผลงานชิ้นโบแดงของพงพันธ์ซาร่าที่ได้กำจัดเมืองยักษ์เกือบสูญสิ้นไปจากแผ่นดินอิสราเอล ก่อนที่ดาวิดจะสู้กับโกลิอัท ดาวิดเลือกหินขึ้นมา5ก้อน หลายคนคงคิดว่าดาวิดกันพลาด แต่หารู้ไม่ว่าในกองกำลังของศัตรูมียักษ์แฝงตนอยู่อีก4ตน 2 ซามูเอล 15 21 ถึง 22 เหล่ายักษ์4ตนสุดท้ายก็โดนนักรบของดาวิดจัดการจนราบคาบและสูญพันธุ์ไปในที่สุด ดังนั้นมันคงไม่แปลกใจที่พระผู้เป็นเจ้าได้ให้เชื้อสายของดาวิดเป็นเชื้อสายบรรพบุรุษของพระเยซูผู้ที่พิชิตยักษ์ให้สูญพันธุ์หลังจากน้ำท่วมโลก เรายังคงจำได้ซีซั่นที่1ตอนที่ 11 สดุดี 174 ข้อ 4 ที่พระผู้เป็นเจ้าทรงตั้งชื่อให้กับดาวทุกดวง พระผู้เป็นเจ้าคงไม่ไปเสียเวลาตั้งชื่อเหล่านั้น ถ้ามันไม่มีความสำคัญและไม่ได้อยู่ในแผนการของพระองค์ ดาวหางเฮลบ๊อบได้ทำสัญลักษณ์ไม้กางเขนตามความสำแดงใหม่ของพระเมตตานั้น บนกลุ่มดาวเปอร์เซอุสและหัวปีศาจเมดูซ่า ในตำนานของกรีกพวกเทพเจ้าก็ได้ลงมาสมสู่กับพวกมนุษย์ และได้กำเนิดบุตรที่เป็นฮีโร่และพวกยักษ์เหล่านี้ตรงตามพระคัมภีร์ เมื่อดาวิดได้กำจัดพงพันธุ์ยักษ์ให้สูญสิ้น พระเยซูจึงเป็นสายพันธุ์ของบุตรแห่งพระเจ้าและบุตรแห่งมนุษย์ องค์หนึ่งองค์เดียวเท่านั้น พระผู้เป็นเจ้าใช้เวลากว่า 400 ปีเพื่อที่กำจัดพงพันยักษ์ให้สูญสิ้น แต่ยกที่สองก็คือการกำจัดต้นกำเนิดของเหล่าสาเหตุนั้น นั่นก็คือเหล่าทูตสวรรค์ที่ตกสวรรค์ พระเยซูได้ชัยชนะฝ่ายวิญญาณกว่า 2,000 ปี และเหล่ามารได้ตกจากสวรรค์ในวิวรณ์บทที่ 12 แล้ว สุดท้ายกองกำลังของเราต้องเอลียะไปดินแดนแห่งพันธสัญญา เพื่อที่จะปิดจบสงครามอามาเกดอนบนโลกใบนี้